ธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงนะคะธรรมะต่างกันเป็นสองอย่าง ไม่ว่าจะโลกนี้โลกไหนในจักรวาลธรรมะก็ต้องมีต่างกันแน่นอนไม่เปลี่ยนแปลงนะคะคือสภาพไม่รู้เป็นธรรมะที่ใช้คำว่ารูปธรรม แต่ว่าถ้าไม่มีนามธรรมคือธาตุรู้หรือสภาพรู้เนี่ยสิ่งใดๆก็ปรากฏไม่ได้ ด้วยเหตุนี้นะคะเมื่อมีนามธรรมธาตุรู้เกิดขึ้นต้องมีสิ่งที่กำลังปรากฏให้รู้เช่นเดี๋ยวนี้ มีสิ่งที่ปรากฏว่ามีเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นคนนะคะต้องมีธาตุรู้ที่เกิดขึ้นเห็น จึงสามารถที่จะทำให้คิดถึงรูปร่างสันฐานต่างๆซึ่งขณะที่คิดก็เป็นธาตุรู้ด้วย ด้วยเหตุนี้จึงต้องมีความเข้าใจที่มั่นคง ธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงนะคะและสิ่งที่เกิดเนี่ยต้องมีปัจจัยทำให้เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นลอยๆไม่ได้และแม้เป็นสิ่งที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยก็ต่างกันเป็นสองอย่าง คืออย่างหนึ่งเกิดแล้วไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะเกิดขึ้นไม่มีรูปร่างใดๆไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสใดๆทั้งสิ้นเป็นธาตุรู้ล้วนๆเลยไม่มีรูปใดๆเจือปนเลย ลองคิดถึงสิคะธาตุรู้ มองเห็นไหม มองไม่เห็นได้กลิ่นไหมไม่มีกลิ่นนะคะแต่เกิดขึ้นรู้ ขณะนั้นมืดหรือสว่าง แค่ธาตุรู้เกิดขึ้นรู้ เห็นไหมคะกว่าเราจะถึงความเข้าใจธรรมะแต่ละคำได้ก็ต้องรู้ว่าแม้แต่ความเข้าใจที่จะรู้ว่าธรรมะมีสองอย่างคือนามธรรมกับรูปธรรมก็ต้องเข้าใจความหมายชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะรูปธรรมไม่รู้อะไรเลยนามธรรมเป็นสภาพรู้เพียงเท่านี้ไม่พอ การฟังธรรมะแล้วนะคะมีการคิดถึงธรรมะที่ได้ฟังเหมือนกับเราเห็นและเราก็คิดถึงสิ่งที่เห็นแต่แทนที่จะคิดถึงสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินก็ได้ฟังธรรมะก็คิดไตร่ตรองด้วยตัวเองนะคะ ธรรมะที่เกิดขึ้นแล้วไม่รู้ต่อไปนี้เราก็ไตร่ตรองมีอะไรบ้างคิดเองได้นี่ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่คิดก็ต้องไปฟังอีก ใช่ไหมคะแล้วก็พิจารณาตามที่ได้ฟังอย่างแข็งอย่างเงี้ยค่ะอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ แข็งรู้อะไรได้หรือเปล่า ไม่รู้อะไรเลยเพราะฉะนั้นสำหรับแต่ละคนซึ่งจะรู้ว่านะคะอะไรไม่ใช่เราอะไรเป็นสภาพนามธรรมอะไรเป็นรูปธรรมก็ต้องไตร่ตรองด้วยไม่ใช่เพียงฟังอย่างเดียว